นักปราชญ์ท่านกล่าวว่าการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ ไม่ได้เกิดกันง่ายๆนะครับต้อง มีบุญมีวาสนาพอสมควรยิ่งได้มีโอกาสมาพบกันนี่ก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก เพราะนั้น ที่เราได้มาพบกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับบอกเป็นเรื่องบุญเรื่องวาสนาที่เคยทำต่อกันมา ก็จะกล่าวถึงเรื่องรถไฟหน่อยนะครับรถไฟนี่มันเป็นขบวนยาวเนาะทางสายยาวก็เปรียบเหมือนขบวนชีวิตเลยแหละนะครับ งั้นรถไฟก็มีหลายๆสถานีสถานีก็จะเปรียบเหมือน คู่ครองที่เราจะไปพักโดยสารนะครับ เหนื่อยแล้วก็ไปพัก บทนี้ก็เจตนาเขียนถึงผู้หญิงนะครับที่ค้นหาสถานีพักบางทีก็เลือกจนเกินไป ก็เลยไม่มีสถานีจอดนะครับ <laughs> อันนี้กล่าวถึงผู้หญิงเป็นช่วยไม่ได้เพราะว่าคนเขียนเป็นผู้ชายนะครับ ก็เป็นที่มาของ บทกวีที่ชื่อรถไฟไร้สถานี นะ เรามาฟังดูว่าเป็นอย่างไร หอบหัวใจเก่าคร่ำร้องร่ำทั่ว สั่นระรัวฝากฤดีที่ตรงไหน เก็บไออุ่นชีวีจากที่ใด ดั่งขบวนรถไฟไร้สถานี เห็นรถด่วนขบวนแล้วขบวนเล่า วิ่งเที่ยวเปล่าควบปุเลงอย่างเร่งรี่ มองข้างในผู้โดยสารก็ไม่มี แท้โดดเดี่ยวหาที่สถานีพัก เมื่อก่อนโน้นรับฝูงชนขึ้นล้นหลาม เลือกเอาตามที่ว่าดีล้วนมีศักดิ์ ยิ้มแช่มชื่นสดใสร้องทายทัก วางเงื่อนไขแน่นหนักไว้มากมาย เผลอแผล็บเดียวไม่ทันไรรถไฟเก่า ผู้คนเขาเคยภักดีหลบหนีหาย จึงห่อเหี่ยวโหยระเหี่ยด้วยเสียดาย เพลินจนกลายเป็นถนนสายรกร้าง ป่าวประกาศเลือกหาสถานีจอด ขบวนนี้ปลอดค่าโดยสารวานขึ้นบ้าง พอเป็นเพื่อนปลอบใจไม่เก็บสตางค์ ที่ยังว่างผ่านปีเดือนอย่างเลื่อนลอย เป็นเหมือนดั่งรถไฟที่ไร้ค่า หวูดเรียกหายิ่งซบเซายิ่งเหงาหงอย กล้ำกลืนให้อดีตอีกเล็กน้อย สิ้นความหวังจะรอคอยสถานี สวัสดีครับ